คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะแล้วก็สำหรับในสูตรนี้แอดมินนำสูตรของเลขหนึ่งตัวเน้นๆมาแบ่งปันจ้ะ ท่านผู้ชมที่สอบถามเลขหนึ่งตัวนะคะ เลขเด่นหนึ่งตัวนะสามารถเข้ามารับชมได้นะ สูตรเลขหนึ่งตัวเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะสูตรเลขหนึ่งตัวนะคะ สำหรับในสูตรนี้หนึ่งตัวนี้จะเป็น สูตรที่มาทั้งได้บนแล้วก็ล่างเลยนะมาทั้งบนก็ได้แล้วก็ล่างก็ได้นะคะสำหรับในสูตรนี้เป็นหนึ่งตัวเท่านั้นเป็นเลขเด่นนะท่านผู้ชมนะเลขเด่นก็คือเลขที่เราคาดว่าอาจจะมานั่นเองนะคะ แล้วก็ในสูตรในงวดนี้จะเป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วย เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรไหนสูตรอะไรแนะนำแอดมินเข้ามาได้เลยที่ใต้คลิปนี้จ้า ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะงวดตัวอย่างนะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ตั้งแต่งวดของประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปแล้วเราก็ไล่ไปทีละงวดจนถึงงวดปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราเขียน คำว่าสูตรไว้ก่อนนะสำหรับในงวดนี้เป็นสูตร สูตรเลข ตัวเดียวนะคะตัวเดียวหรือว่าหนึ่งตัวของเรานั่นเอง ตัวเดียว ในสูตรนี้มีเลขคงที่ หนึ่งตัวนะจ๊ะ เนื่องจากว่าเวลาเราหาสูตรออกมาเนี่ยจะได้แค่ตัวเดียว เลขคงที่ของเราก็คือมีตัวเดียวเท่านั้นคือเลขบวก สามนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวมินก็จะเขียนบวกสามนะให้เหมือนกันทุกๆงวดเลยนะคะ เรานำสูตรมาแบ่งปันกันทุกวัน ใครชอบสูตรไหนสูตรอะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปตัดเราก็จะเหลือน้อยชุดลงนะจ๊ะ แอดมินลงให้หลายสูตรแล้วนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นบน ไม่ว่าจะเป็นเลขล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขดับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นนะคะ ที่เป็นเลขปักหลักก็มีนะคะ ก็ลองเข้าไปรับชมได้นะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราจะมาเริ่มการคำนวณในงวดที่หนึ่งกันนะคะสำหรับงวดนี้ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สองห้าสอง และล่างออก สอง สอง นำหลักร้อย บวกหลักร้อย บวกหลักร้อย บวกหน่วย บน บวกหน่วย ล่างสองรอบนะคะ สอง บวก สอง บวกสอง บวกหน่วยบนคือ สอง บวกหน่วยล่างคือ สอง สอง หลักร้อยสามครั้ง บวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างอีกสองครั้ง ได้เลขสองหมดเลยนะคะ นำสองมาบวกกัน สองบวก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 สองนะคะ สิบสอง เอาเฉพาะเลขสองมาบวก กับเลขสาม สองกับสามรวมกันเป็นเลขห้า เราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขห้าตัวนี้แหละที่เป็น เลขตัวเดียวของเรานะท่านผู้ชมนะ ก็คือเลขห้า เป็นเลขเด่น ต่อไปเราจะไปดูผลกันว่าเลขห้าของเราเนี่ยมาหรือเปล่า มาบนหรือว่ามาล่างนะ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายรางวัลที่หนึ่ง แปดเก้าห้า ล่างห้าสอง ตามสูตรของเราสูตรเลขตัวเดียวหรือหนึ่งตัว เป็นเลขห้ามาไหมคะ เลขห้ามาเลขหลักหน่วยบนหนึ่งเลข เลขห้ามาเลขหลักสิบบนอีกหนึ่งเลข สรุปเลขห้าของเรามาหลักหน่วยและหลักสิบล่างด้วยนะคะ หน่วยบนสิบล่าง สามตัวท้ายแปด เก้า ห้า ล่างห้าสอง สูตรเลขตัวเดียวเป็นห้าตามนี้นะคะ ง่ายไหมเอ่ย ลองนำไปทำกันดูได้นะคะสำหรับ ช่องของเราเป็นช่องของการแบ่งปันสูตรนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาหาเลขตัวเดียวของงวดถัดไปกัน สำหรับงวดนี้เป็นงวดของประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายรางวัลที่หนึ่ง แปด เก้า ห้า ส่วนเลขสองตัวล่างออกห้า สอง เราทำตามสูตรให้นำหลักร้อย บวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะจ๊ะ หลักร้อยคือแปด บวกแปด บวกแปด หน่วยบนของเราคือเลขห้าตัวนี้ และหลักหน่วยล่างคือสองและสอง แปดบวกแปดบวกแปดบวกห้าบวกสองบวกสอง เอาแปดสามเลขนี้มาบวกกันก่อนท่านผู้ชม เป็นยี่สิบสี่เราทดไว้ สองบวกสองเป็นเลขสี่ ยี่สิบสี่กับสี่รวมกันยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกกับเลขห้านะคะเป็น สามสาม เอาเฉพาะเลขสามที่เป็นหลักหน่วยเท่านั้นสามด้านหน้าตรงนี้ไม่เอาตัด ต่อไปนำสามหลักหน่วยไปบวกกับสามคงที่ตัวนี้ สามบวกสามเท่ากับเลขหก เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ได้ออกมานะคะ เลขตัวเดียว ที่เด่นมากๆคือเลขหกนั่นเอง นะคะเลขหกไม่รู้ว่ามาบนหรือมาล่างต่อไปไปดูผลกันนะจ๊ะ สำหรับผลของงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราออกเจ็ดศูนย์หก เลขล่างออกหนึ่งหกตามสูตรของเราสูตรเลขตัวเดียว เป็นเลขหกท่านผู้ชมมาไหมเอ่ย เลขหกมาเลขของหลักหน่วยบนหนึ่งเลขนะจ๊ะ และเลขหกของเราก็ยังมาเลขหลักหน่วยล่างอีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเลขหกของเรานั้นมาอยู่สองหลักเลยนะคะ บนก็มาแล้วก็เลขล่างก็มีเช่นกันนะคะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราออกเจ็ดศูนย์หกนั่นเอง และสองตัวล่างของเรานะคะออกหนึ่งหกมาเลขหกค่ะ หกมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ๊ะ อ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำสูตรในงวดถัดไปกันค่ะ งวดนี้ นำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นำมาเป็นตัวตั้งของเรานะจ๊ะ สำหรับในงวดนี้เราจะนำ บนเจ็ดศูนย์หกเลขล่างหนึ่งหกนะคะอ่า ตั้งเลยนะคะ นำหลักร้อยบวกกันสามรอบหลักร้อยคือเจ็ดเจ็ดเจ็ด และบวกกับหน่วยบนคือหกตัวนี้นะคะ และนำมาบวกกับหลักหน่วยล่างสำหรับหลักหน่วยล่างของเราจะเป็นหกตัวนี้นะคะ ดึงหน่วยล่างเนี่ยมา สองรอบด้วยกันนะคะ ก็เป็นหกบวกกับเลขหก เราจะได้เลขของเราออกมาคือเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหกบวกหกบวกหกนะท่านผู้ชม นำเลขเหมือนกันบวกกันเลยจะเอาเจ็ด สามเลขนี้มาบวกกันก่อนนะคะ เป็นยี่สิบเอ็ด หกบวกกันสามรอบเป็นสิบแปด และให้นำยี่สิบเอ็ดตัวนี้มาบวกกับเลขสิบแปดนะคะ เป็นสามสิบเก้านะคะ เลขสามด้านหน้าไม่เอานะคะ เอาเฉพาะเลขเก้าก็พอนำเก้าที่ได้มาบวกกับเลขสามคงที่ เก้ากับสามรวมกันนะคะ เป็นสิบสองได้หนึ่งและสอง ก็หนึ่งด้านหน้าไม่จำเป็นไม่เอานะคะ เอาเฉพาะเลขสองที่เป็นหลัก หน่วยเท่านั้นนะท่านผู้ชม สรุปแล้วเลขตัวเดียวของเราก็คือ เลขสองจ้ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูผลกันว่าเลขสองของเรามาบนหรือว่ามาล่างมาหรือเปล่านะจ๊ะ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราออกเก้าเจ็ดสองส่วนเลขสองตัวล่างออกศูนย์สองค่ะ ตามสูตรของเราแล้วนะคะสูตรเลขตัวเดียวของเราจะเป็นเลขสองจ้ะท่านผู้ชม สำหรับเลขสองมาไหมเอ่ย เลขสองมาเลขของหลักหน่วยบนหนึ่งเลขนะจ๊ะ และเลขสองของเราก็ยังมาหลักหน่วยล่างอีกด้วยค่ะ สรุปเลขสองของเรามาสองหลักเลยนะ มาทั้งบนแล้วก็มาทั้งล่างค่ะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกเก้าเจ็ดสองมาสองหลักหน่วย สองตัวล่างออกศูนย์สองมาสองหลักหน่วยเช่นกัน ง่ายมากๆนะคะ ลองนำไปพิจารณากันก่อนได้สำหรับสูตรนี้นะคะ จดทันก็จดได้เลยนะจ๊ะ ไปต่อกันที่งวดถัดไปกันค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ สูตรของเลขหนึ่งตัวเน้นๆนะคะ เลขตัวเดียวสำหรับสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม ให้นำ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นำมาเป็นตัวตั้งและท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราออก เก้า เจ็ด สอง ส่วนเลขสองตัวล่างออก ศูนย์ สอง ก็มาทำตามสูตรให้เอาหลักร้อยนะคือ เก้า นะคะ มาบวกกันสามรอบก่อนเลย แบบนี้ แล้วก็บวกกับหลักหน่วยบนก็คือเลขสอง บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้งคือสอง สอง เก้าบวกเก้าบวกเก้านะคะ ยี่สิบเจ็ดทดเอาไว้ก่อน สองบวกสองบวกสองเป็นหก เอายี่สิบเจ็ดบวกกับเลขหกนะคะ เป็นสามสิบสาม เอาเฉพาะเลขสามที่เป็นหลักหน่วยก็พอสามด้านหน้าไม่เอา นำสามหลักหน่วยบวกสามเท่ากับหก สรุปแล้วเลขตัวเดียวของเราคือหกตัวเดียวตัวนี้ นะจ๊ะ เน้นเลขหกเน้นเน้น ต่อไปไปดูผลกันว่าเลขหกมาหรือเปล่า หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าบนหกสองเก้าล่างสี่แปด สูตรเลขตัวเดียวเป็นหกมาไหมเอ่ย มาแหละเนาะแต่ว่ามาหลักร้อยท่านผู้ชม สำหรับเลขหกในงวดนี้มาเลขหลัก ร้อยถึงจะมาหลักร้อยก็ถือว่ามานะคะเนื่องจากว่ามาหลักไหนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยแบบนี้ก็ได้ หลักสิบ ก็ดีหลักหน่วยก็ได้เช่นกันนะคะเป็นล่างก็ได้นะคะ อ่ะ ได้แบบนี้ออกมาสูตรเลขตัวเดียว ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาสูตรในงวดถัดไปกัน อันนี้ก็จะเป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะจ๊ะท่านผู้ชม ก็เป็นงวดที่จะถึงนี้แหละ ใครอยากได้เลขตัวเดียวก็มาดูได้นะจ๊ะ ว่าจะเป็นเลขไหน อยากจะเอาไปตัด อยากจะเอาไปจับคู่ อยากจะเอาไปเป็นเลขเด่นที่สุดในสามโลกก็นำไปทำได้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่ว่าตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่า เหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็ไปจับคู่เลขอื่นเนี่ย อ่ะทีนี้เราจะมาหา สูตรของงวดนี้กัน เป็นงวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะจ๊ะ อ่ะสูตรเลขตัวเดียวพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ขยับขึ้นมาด้านบนนะจ๊ะ ให้ย้อนไปหนึ่งงวดก็พอ นำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้าเป็นตัวตั้ง ถ่ายรางวัลที่หนึ่ง หกสองเก้าล่างสี่แปดนะจ๊ะ สำหรับสูตรแอดมินได้บอกเอาไว้แล้วว่าทำยังไงเนาะเดี๋ยวเราเอาเลขมาบวกกันเลย เลขหกมาตั้งบวกกับเลขหกจ้ะ แล้วก็บวกกับเลขหกนะจ๊ะ ต่อไปก็บวกกับเลขเก้านะจ๊ะ แล้วก็บวกกับเลขแปดจ้ะ แปดนี่เอามาสองรอบเลยท่านผู้ชม ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำเลขที่ได้นำมาบวกกันจ้ะ หกบวกหกบวกหกบวกเก้าบวกแปดบวกแปด ตัวไหนเหมือนกันก็จับมาบวกกันเลย หก สามเลขนี้รวมกันได้สิบแปด แปดได้สองเลขมาบวกกันก็ได้สิบหก สิบแปดกับเก้าก่อนละกันเนาะสิบแปดกับเลขเก้ารวมกัน เป็นยี่สิบเจ็ด เอายี่สิบเจ็ดมาบวกกับเลขสิบหกนะท่านผู้ชม อ่าเจ็ดกับหก เป็นสี่สิบสาม เอาเฉพาะเลขสามก็พอมาบวกกับเลขสามคงที่ของเรา สามบวกสามเท่ากับเลขหก นี่ได้ออกมาแล้ว สำหรับเลขของเราที่ได้นะคะ ก็ได้เป็นเด่นหก นะคะ ถ้าใครชอบเลขหกก็ลองไปจับคู่ดูนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขหกก็สามารถตัดได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่ความชอบด้วย แล้วก็ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรแค่ตัวเดียวความเสี่ยงมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกนะคะตัวเดียวเดี๋ยวเราจะนำเลขที่ได้ ไปทำการสรุปด้านล่างขยับลงมาเลยจ้ะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สูตรเลขตัวเดียว เน้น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 เลย ก็คือเลขหก ชอบก็จัดนะคะสำหรับเลขหกไม่ชอบก็ตัดได้นะจ๊ะไม่ได้ว่ากันเนาะเพราะว่าสูตรเนี่ยมันได้เลขหกกับท่านผู้ชม สูตรได้เลขหก มาหลักไหนได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น หลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะจ๊ะ ร้อยก็อาจจะมาได้ สิบบนนะคะ อ่าหน่วยบน แล้วก็สิบล่าง หน่วยล่าง เลขเด่นคือเลขที่ อาจจะ เป็นไปได้นะคะอาจเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นเลขดับเนี่ยเราจะตัด ถ้าเป็นเลขเด่นเราจะเก็บไว้นะจ๊ะท่านผู้ชม ก็นำมาแบ่งปันกันขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะจ๊ะ ได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบสูตรอะไรสูตรไหนบอกกันได้เลยสูตรนี้มีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาอยากได้ตัวเน้นตัวเดียว ตัวเด่นนะคะลงให้แล้วนะจ๊ะคลิปนี้จดสูตรกันไปได้เลยจ้ะ แล้วก็ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะสิบหกกุมภาพันธ์ ก่อนจากกันแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้ค่ะและอย่าลืม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรไหนสูตรอะไรแนะนำกันเข้ามาได้เลย ที่ใต้คลิปนี้สำหรับ สูตรนี้ลาไปก่อนแล้วจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ